ท่านสาธนรณตนบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้าตอนที่สิบห้านี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำหนดสิบข้อที่สามสำหรับสินและกำหนดสิบข้อที่สามนี่คือสินสินก็เหมือนกับกำหนดสิบกำหนดสิบก็เหมือนกับสิน นั่นหมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุเมชาจารย์แต่สําหรับสิ่งข้อนี้เป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพทธบริษัทต,ตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลค,ความชั่วทําให้ตกนรกเป็นต้น การหนีบาปนี่กระยำกันไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระทศพลคือบาปท,ทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบหยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วหรือเกิดชาติต่อต่อไปแล้วว่าตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องสมเด็จพระรัมสุคตทรงยืนยันการหนีได้รกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาทีหลังเราตายไปก่อนเราต้องเยอะ จะได้ความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไวเสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็จะสร้างแต่วความดีเมื่อสร้างแต่วความดีสิ่งสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสมปรายพบความดีที่พึงปฏิบัติถนดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นปปองกนเป็นโปงเกราะป้องกันตนไม่ลงอบายภูมิและต่อไปก็ทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคำว่าต้องเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติรฉานจะไม่มีกับท่านอีกบาปรุศลสนต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิในกวามหมายความว่าบาป,บาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม แ้ะต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็นจะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอาพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่าการเมสุมิชาจาราวีรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่าหงดเว้นในการบริโภคกรรมคุณนอกเหนือจากสามีะพัญญาเขาบุคคลอื่น นอกเหนือจากสามีพัญญาเขาตนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือพัญญาเขาพวกคนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทำได้สิ่งก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จรปชินาสีบรมาศาสันดาสมมาธพุทธเจา้าสงตรัสไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว ทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปในคกาหมายความจะมีผลตะเริ่มปฏิบัติแต่แรกจิตใจเริ่มเป็นสุขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใด,ข,อดข้อหนึ่งสำหรับข้อาการเมนิบันดาแทนพระธวบริสัทิถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิ จะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเลือกนรกตนิออยูไม่หนักนักถ้าได้ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาเต็นพุทธบริษัท ถ้าไปยุ่งกับพรัรยาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้นหลายผู้รับฟังจะถามว่าเอากฎหมายที่ไหนมาอก,กันมีโทษเป็นชู้สามีพรัรยาเขาบคนอื่นมีโทษประหารชีวิตเห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงกรมัง บางทีบางอะไรก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท <res> แต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าสงไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำํำละเมิดสิขาบทของศีลได้กระบทสิข้อใดข้อหนึ่งก็ตามวัดท่าสงนี้ไม่ปรับโทษใครทั้งหมดเพราะอะไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะดวินัย ทีอาตมากล่าวว่ามีโทษถึงประหารชีวิตจะเป็นกันมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพัญญาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีและพัญญาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธท่านผู้ละเมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับไรายไม่ทวน ท่านพูดถึงกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอารมาไม่ทราบท่านผู้วิพากษาท่านตัดสินว่าอย่างไงอรตมาก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพระธรริษัทถ้าหากว่าเราได้ประกการที่สองถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุข พอเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สบายใจถ้ากขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารกทเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรพวะเราเป็นคนผิดคิดชั่วแล้วก็ทำชั่วต้องพยายามเอาตัวออกห่างมาเสมอ ถ้เยาว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ก็หนักไปมากสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักในในในกามารมไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลยมีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่านเห็นว่าดีคือร่างกาย มันก็เต็มไม่ได้ความสุขโปรกโศโรกและในที่สุดรูบโฉมนมพันธ์ที่ผ่องใสก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้มันก็สลายตัวดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการยาข้อนี้ฉันใด ร่างกายของคนก็ไม่กันทันลาาเวลาล่าก,การล่าสมัยผู้คนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่จะเกียดแต่กายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าอยาของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายท,ทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้เราก็หมดอะไรในะร่างกายนั้นแล้วเ <c oughs> ท่านี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใส ที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มาเศร้าหมองลงไปแต่พูดตามภาษาพระนิบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านหลายเรื่งที่ยังมีความต้องการอยู่อย่างเห็นว่าดีแต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไป <c oughs> เพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไปความอิ่มเอิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ก็เกิดการเบื่อหน่ายความจริงเรื่องการเสพกามารมในสามีและพัญยาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุข มันจะไปสุกชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับได้ถ้าถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรารู้จริยาที่เราทำเขา้าเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราเองก็จะไปที่รังเกียจเขาคนทั้งหลาย ไม่มีใครเขาปรารถนาอยาจะคบหาสมาคมด้วยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนหน้บ,บ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครูอยู่เสมอและสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากนันทั้งโทษการมในชาติปัจจุบัน สำหรับในชาติสัมปรายภพอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดจะไม่เกิดอาตมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งตามคำยืนยันของคอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริง เปรตอสุรกายมีจริงสัตว์ประหลาดไม่ต้องพูดกันเองอยู่แล้วเจ้า <c oughs> ว,วันนึกพมาโลกก็มีจริงราะนิพายก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่าที่พูดอย่างนี้พูดตามตำรายใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำรายจ,จริง และก็ได้บัรปฏิบัติตามตรราแล,แล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตรรานั้นก่อนจะได้อ่านตรรราสมัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบายๆต้องการเห็นสวรรค์ต้องการเห็นพระมโโลก,ก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทําความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่ยุคสิบปีเศษ คนที่ทำความชั่วตกนรกคุ้มไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นรปการใดมีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่ายุสิบปีเศษจยิงกล้ายืนยันตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเาษิและก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆได้ และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อยาต่างประเทศแม้แต่พม่าได้จีนเขาก็สามารถไปกันได้คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมจะได้เป็นอย่างนั้น ถ้าพูดน้ว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไรคนผิดธรรมดาสงสัยว่าทําไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทํานอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยรบรรดาทตานพุทธบริษัท ก็ขอต่อเส้นในที่นี้เลยเพราะว่าเทพอันนี้จะยืนยันเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบละัะจะพูดกันดีวัดท่าทรงทุกวันเพื่อการปฏิบัติในพระพุทธศาส,สนานั่นนะได้โปรดยังงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองดูเฉพาะหนังสือจุดเดียวจะความจริงสื่อสายกันมาแล้วนะ ในหลักสูตรต้องทำโทก็มีสุขวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัยมิทัปปโตอย่างนี้ศึกษสายกันมาแล้วแล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวหรือทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วน ชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอย่างนั้นซึ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแล้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ระการแล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงร,รวมความว่าเป็นการอ่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้น ความจริงการปฏิบัติพะรู้ชาตินี้ฉันหน้าตายแล้วเกิดทาไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่ได้ไม่ยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่าทื่อมากแล้วนะแกบอกว่าเลวมากก็เกรงใจใช้สับว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้ว แค่สามวันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระอรมครูเลยเพียงแค่ฟังเทศจบเดียวเขาได้กันเปนแถวเพราะว่าทานาภัยถึงเขารับอย่าเข้าชานหลับตาเพล่นเกินไป มองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านอย่าไม่สงสัยผลทีการไปพุทธปฏิบัติแบบวิชาสามและอภิญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดีแต่คนที่ไม่สามารถจะมีวิชานี้ได้เขาสงสัยเหมือนกันกรวมความว่าท้าตายแจกความเป็นมนุษย์ ถ้าโทษกาเมสุมิชาจา์เขาก็ให้ไปขึ้นต้นนิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปยืนชมไอ้เจ้าหนามนิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมันได้ท่านว่ายาวสิหองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่พราะไปยืนดูใกล้ๆหนามนิ้วมันจะยาวกก่ตาตัววอาตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลูติดนิดเดียว พอมีคนตายขึ้นไปมันก็พุ่งพวรวดทะลุหลังข้างล่างท้าหล่นลงมาถูกสนักหมานารกมันไม่ใช่หมาธรรมดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อื่อนสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกินตีหล่นลงมาหมากัดกินและถูนาริวานเอาหอ,อกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่กรรงความมาโทษทันในชาติหน้ารายแรงเหลือเกิน อย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้มาว่ากันถึงคุนถ้าเราเว้นข้อาการเบรสุเมชาจานี้ได้เรารักเฉพาะพัญญาแล้วสามีของเรารักไม่ได้กามารมณ์นะร่วมรักมีความสุขไได้กามารมณ์เฉพาะสามีและพัญญาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุข ความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นก็ลงความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามาัคคีมันก็เกิดในบ้านอย่างเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุขการขัดคอกันเรืออื่นไม่หนักนะักทะเลาะกันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยวก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางโดยการเดี๋ยวก็เลิกได้ แต่พูถ้าขัดใจกับเรื่องชู้สาวในบรรดาแต่พู้โริษัรขัดใจกับเรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเส้หลายรายมามองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุขการปรารถนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าอย่างดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่าการชุ่มื่นนี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาแท้พุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่นไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่นอกใจสามีระพัญญา เป็นคนที่มีความรักษามีระบัยญ,ญาซื่อตรงกันก็ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็แปลว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความ,ม็นอยู่เป็นสุขจะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วย ราะว่าใครใครก็รักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใครเจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่อมไปเจ้าชู้กับเมียเขาหรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายเป็นก็มีเขาก็เกลียดถ้าฝ่ายสตรีเอาไป ฝ่ายพัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใครดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีชิงข้าก็าได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มีจะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบางหน้าเท่านั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจ นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อในเมื่อเขาลังเกะเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ความยากลําบากเพราะเ,าเกิดขึ้นกับเรานอกจากนี้บรรดาท่านพระพุทธบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ถ้าเกิดขาดแคลนจะสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้านด้ดยกันก็ยากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชูม้มากเกินไปนี่ว่ากันท้งความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบันสำหรายพภพสำหรับคนเว้นใจนในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ทั้งนี้พระอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ มีความรักเฉพาะในด้านกามารมเฉพาะสามีและพัญญาเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิ่งอยู่ทั้งหมดการปฏิบัติสินไม่ใช่ขาดธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิงข้อที่สามก็คือ 1. นไม่ตาความรัก 2. กรุณาความสงสาร สารสันโดดยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในเน่งการมารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดีนี่เขาไม่ห้ามจะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไปประเดี๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะลืมหันไม่ชมในบ้าน ถ้าทม้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากระวกว่าทิ้งก็ไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มากถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุขเป็นของไม่อยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกัน เรียกว่ามีศีลทุกขอ้อมีธรรมะครบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารนะกสันโดษย,ยินดีเพราะสามีและพัญญาเขาตัวเองเท่านั้นที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วยรักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้วรักจิตใจเขาบุคคลอื่นด้วย ถ้าเราจะไประเมิดสามีและพัญญาเขาพวกคนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทำกับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเราเราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพัญญาของเราด้วยคิดว่า ถ้าเราไปทำอย่างนั้นสามีและพัญญาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตให้เราถ้าเราไปทำแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เดีวรักสามีและพัญญาต่อมาก็รักตัวเราเองเมื่อเราเป็นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตราย ไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลนั้งไหลเขามานนามว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่ากามารมไม่ใช่ของอิ่มมาอนอาหารไม่มีความจำเป็นนักบ้านอาของเราก็มีถ้าสงสารสามีและพัญญาว่าจะต้องชทำใจเราไม่ทำตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกทำ ว่าเขา,าต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราเป็นผูกระทำในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่ายทั้งนี้ก็มาจากประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดดคือมีความยินดีเฉพาะสามีและพัญญานี่ไดบรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา การประพฤติชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมันี่บรรดาท่านพุทธริษัทัน์หลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยช่วยกันคิดถ้าเราทำความดีขอ้อสาวกอสาวกององสมเด็จปัรรมาสามิตรถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหน ความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาเขาบุนคคลอื่นด้วยบุตรทิดาเขาบุนคคลอื่นด้วยบุตรทิดาของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยาก สมเด็จพระผู้้้มีพระภาคพระเดชทรงห้ามด้ยเลยเป็นเพียงแนะนําว่าอย่าทํานะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านทีนบรรดา,าแต่พุทธบริษัทหลายอันตรายมันเยอะดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเราเมื่อไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือ ทางนี้พ่อะไรเพราะ,ะว่าเจ้าของเดิมตัดนิมืออท์ทิ้งไปเพราะว่าเจ้านิมอือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกรงความมาโทษทันมาเพื่อนี้ไส้มาจากอะไรมาจากขายกวนสันโดดยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดคุณาความสงสารฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์ุดปลอง ก็ต้องเอารมณ์ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักปัญญาสาม,มีของเรารักคนอื่นกรุณาความสงสารสงสารสาตัวเราสงสารสาม,มีและปัญญาของเราสงสารคนอือ่นและกรสันโดษจำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะปัญญาและสาม,มีของเรา เท่านี้อาบรรดาท่านพุทธริษัตทุกท่านทุกท่านจะมีด้ความสุขันษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจและประการนี้จะไม่มีต่อไปและท่านทั้งหลายจะเป็นที่รักขากา้ขา,ขา,าพุทธคนทั้งหลายเป็นที่เคารพข้าพุทคนทั่วไปอะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีเขาเลิกเท่านี้ ขอลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี